สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งครับ ได้รับมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จัดเป็นมีดเล่มที่คลาสสิกนะครับ คลาสสิกมาก <laughs> นะครับ มีดเล่มนี้เป็นหลวงพ่อกันครับ ที่เอามาโชว์ทุกเล่มเนี่ยครับนี่ที่เอามาโชว์ผมมาโชว์ทุกเล่มเนี่ยนะครับ เราอยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับ ได้เห็นได้ศึกษานะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อกันนั้นนะครับ สเต็ปการดูนะครับ มันชุดแหนเห็นไหมครับ ชุดแหนที่ฝักนี่ครับ ชุดแหนที่ฝักด้วยตัวละแหนตัวละชิ้นเนี่ยครับเนี่ยจะเป็นแหนสเต็ปนี้ชุดนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับนี่ชุดปอกด้ามเนี่ยครับนี่นะครับ แล้วก็ดูสีงานะครับ ที่เอามาเรียงให้ชมเนี่ยครับ เพื่อให้พี่น้องๆได้เห็นนะครับว่ามีดหลวงพ่อกันนั้น เล่นง่ายนะครับ จบง่ายนะครับ แล้วที่ผมเน้นย้ำที่สุดก็คือเรื่องใบมีดนะครับ ก็คือเรื่องเหล็กขาวนะครับวันนี้นะครับนี่ได้เล่มนี้มานะครับ จากน้องชายนะครับ จากกรุงเทพเลยเดินทางมาให้นะครับ มีดเล่มนี้นะสุดยอดเลยครับ เป็นของคนเก่าคนแก่เขานะครับ <laughs> นี่ฮะมีดเล่มนี้ดูเผินๆก็เหมือนจะช้ำนะครับ แต่ดูด้วยความรักด้วยความศรัทธาแล้วนะครับ มีดเล่มนี้จัดว่าคลาสสิกนะครับที่คลาสสิกก็คืออะไรครับนี่มีรอยหนูแทะนะครับนี่รอยหนูแทะที่ด้ามนี่นะครับรอยหนูแทะ <laughs> เป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แบบนี้นะครับ เราต้องตัดสินใจซื้อนะครับ ถึงจะแพงหน่อยเราก็กัดฟันซื้อ <laughs> นะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับว่ามีดหมอเนี่ยครับแต่ละเล่มเนี่ยครับ ถูกจัดเก็บไว้แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางเล่มบางที่เนี่ยเขาเก็บไว้ดีมีดก็จะได้สวยสภาพสมบูรณ์นะครับเนี่ยอย่างเล่มนี้นะครับเนี่ยเจ้าของแกเก็บดีนะครับ มีการจับเอามาเช็ดเอามาทำความสะอาดตลอดอย่างเงี้ยมีดก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีอะไรรบกวนนะครับเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีหนูไม่มีอะไรแทะนะครับ แต่เล่มนี้เจ้าของท่านเก็บไว้ที่บ้านเก่านะครับ จนลืมเลยนะครับ จนลืมเลยว่ามีมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ แล้วก็ดูอีกทีก็เป็นรอยหนูแทะอย่างนี้ซะแล้วนะครับ นี่นะครับนี่เป็นรอยหนูแทะนะครับ แล้วเจ้าของแก ก็ เห็นว่ามัน น่าเกลียดเกินไปแกก็ใช้มีด ฝนตรงนี้ออกไปนิดนึงก็ ไม่เป็นไรนะครับทำไม่ให้เสียหายนี่นะครับรอยหนูแทะ นี่นะครับแทะถึงนี่เลย เห็นไหมครับแทะถึงนี่เลยนี่ครับ พอมีดวางอยู่ บนหิ้งนะครับวางอยู่บนหิ้งนะครับวางอยู่ ในสภาพแบบนี้แหละครับเนี่ยสภาพแบบนี้แหละครับวางอยู่อย่างนี้ หมูก็เลยแทะด้านนี้นะครับนี่แทะด้านนี้นะครับ แล้วส่วนด้านนี้ ที่วางอยู่กับพื้นเนี่ยติดพื้นเนี่ยนี่ฮะ ความเก่าของเขานี่ครับสนิท ดัง นี่นะครับอย่างเงี้ย เราเรียกว่าคลาสสิกนะครับเราเรียกคลาสสิกอย่าไปเรียกว่าช้ำนะครับอย่าไปเรียกว่าช้ำเรียกว่าชำรุดเลยนะครับเราเรียกของเราว่าคลาสสิกนะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มีหนึ่งเดียวนะครับไม่มีเล่มไหนทำได้แบบนี้อีกแล้วนะครับความคลาสสิกเนี่ยนะครับ คราวนี้อย่าง step ทุกครั้งนะครับที่ดูมีดหมอหลวงพ่อกันเนี่ยครับก็จะดูตรงนี้เป็นนาคนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็นนาคนะครับ อันนี้เป็นแปะตั้งอันนี้ลายเงินนะครับนี่ลายเงิน นี่นะครับลายเงิน แหนเล่มนี้ก็จะเป็นแหน เล่มนี้จะเป็นแหน56นะครับเล่มนี้จะเป็นแหน56นะครับนับที่เส้นเลยนะครับนับที่เส้นเลย1 2 3 4 5เนี่ยครับ แล้วก็1 2 3 4 5 6นี่นะครับเรานับตรงเส้นนะครับที่หลายคนถามว่า นับเส้นแหนนับเส้นแหนดูได้ยังไงถึงว่ารู้ว่าเป็นแหน6 7แหน5 7เราก็นับตรงเส้นนี้แหละครับ นับที่เส้นนี้เลยครับนับที่เส้นที่คอนี่เลยนะครับ นับตรงเส้นที่คอนี่เลยนะครับของหลวงพ่อกันเนี่ยครับก็จะมี55นะครับ56 6 6 7 6 6 7 7อะไรประมาณนี้นะครับส่วนหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นเลขคี่นะครับส่วนเลขเดิมจะเป็นเลขคี่เลขตัวล่างเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น3 3 5นะครับ3 5แล้วก็57นะแล้วก็79นะครับแล้วก็9 11เนี่ยอย่างนี้นะครับถึงจะเป็นชุดหลวงพ่อเดิมนะครับ ชุดหลวงพ่อกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นทุกเล่มนะครับ เส้นแหนของชุดของพ่อเดิมจะเป็นอย่างนี้ทุกเล่มนะครับ ไอชุดหลวงพ่อกันโทษทีนะครับชุดหลวงพ่อกันจะเป็นอย่างนี้ทุกเล่มนะครับ เนี่ยนะฮะนี่ 1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ เล่มนี้ก็1 2 3 4 5 6เนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดหลวงพ่อกันพอเรานับเส้นนี้นับเส้นแหนมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเรารู้ได้ทันทีเลยครับว่าชุดนี้เป็นชุดหลวงพ่อกันนะครับ อันนี้มันเป็นป้องกันเป็นอะไรที่ป้องกันสำหรับ มีดเอาชุดของหลวงพ่อกันเนี่ยเอาไปใส่ใบเหล็กดำแล้วขายเป็นหลวงพ่อเดิมนี่อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถ นับเส้นแหนเนี่ยมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ควรศึกษานะครับควรศึกษาแล้วควรจำให้แม่นนะครับ เรื่องชุดแหนเนี่ยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับใบเหล็กขาวนะครับที่ผมบอกอยู่เรื่อยนะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ ให้เล่นเป็นใบเหล็กขาวนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีสนิมปะทุก็ต้องให้มีตะกันไฟนะครับเพราะว่าเป็นมีด ในยุคสร้างในยุคนั้นนะครับ 2,500 ถึง 2,513 2,515 เนี่ยนะครับจะต้องเป็นมีด ที่เป็นเหล็กขาวนะครับที่มีสนิมปะทุ นะครับที่มีสนิมปะทุเนี่ยหลายคนก็ถามว่าดูตรงไหนนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันไปเริ่มให้ดู ครับนี่สนิมปะทุก็จะดูนี่นะครับก็จะมีสนิม นี่นะครับนี่มีสนิมอย่างนี้นะครับเนี่ยมีสนิมปะทุนี่นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับสนิมอย่างนี้เราไม่เรียกว่าใบมีดช้ำนะครับเราไม่เรียกใบมีดช้ำนะครับ เราเรียกใบมีดดูง่ายนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพราะเป็นใบเหล็กขาวนะครับของเก๊ทำไม่ได้นะครับของเก๊ทำไม่ได้แล้วก็เอาของ หลวงพ่อองค์อื่นมายัดขายก็ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะให้ดูว่า ใบมีดของ เกจิองค์อื่นไม่เหมือนนะครับนี่เห็นไหมจะมีใบเนี่ยจะมีผิวบวมๆนะครับจะมีผิวบวมๆเหมือนคล้ายๆกับ จะมีสนิมอยู่ด้านในแล้วจะปะทุแตกออกมานะครับอย่างเงี้ยนะครับ นี่อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเหล็กขาวนะครับเป็นศัพท์ของผมเองนะครับไม่ใช่คนอื่นเขาเรียกอย่างนี้นะครับคนอื่นเขาจะเรียกใบเลดกันก็แล้วแต่แต่สำหรับส่วนตัวผมนั้นนะครับจะเรียกว่าใบเหล็กขาวนะครับเพื่อให้เป็นง่ายต่อการดูต่อการแยกแยะนะครับว่าอันไหน เป็นหลวงพ่อกันอันไหนเป็นใบของหลวงพ่อโอนนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับก็เป็นการตอกขละยัน นะครับสวยงามนะครับ แทงสันประหมอนี่นะครับ ถึงตลอด ก็ เป็นหน้าเกี้ยวนะครับปิดตายันตัวใหญ่นะครับเป็นมีดยุคต้นนะครับมีดที่ตอกยันตัวใหญ่เนี่ยเป็นมีดยุคต้นตอกสร้างประมาณ 2,500 ถึง 2,510 นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับค่อยๆดู เดี๋ยวจะเอาเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเอาใบเหล็กเทียบให้ดูนะครับมา นี่นะครับนี่เล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ เล่มนี้ก็เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ นี่ก็มีสนิมปะทุอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดึงออกหลายเล่มเลยแล้วเราจะจำ ฝักได้ไหมเนี่ย <laughs> นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับนี่จะมีสนิมปะทุนี่นะครับ แบบนี้นะครับต้องมีทุกเล่มนะครับต้องมีทุกเล่ม ไม่มีมากก็ต้องมีน้อยนะครับ ถึงจะไม่มีสนิมปะทุก็จะต้องมีตะกันไฟนะครับเนี่ยเราต้องเล่นให้ ต้องแยกแยะให้ออกนะครับ นะครับ เห็นไหมนี่ครับ มีทุกเล่มนะครับ เพราะมีดสร้างในยุคนั้นนะครับ นี่แบบนี้ก็มีนะครับนี่ นะครับต้องมีทุกเล่มนะครับ นะฮะ นี่นะครับ เนี่ยมีดเนี่ยมัน เป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับทำให้เรารู้นะครับว่าแค่เราดูใบเหล็กขาวเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอันไหนหลวงพ่อ กันอันไหนไม่ใช่หลวงพ่อกันนะครับโดยใช้วิธีการแยกตรงใบเหล็กขาวนี่แหละครับนะ คราวนี้ ดูหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือนะครับที่เป็นใบเลดนะครับที่เป็นใบเลดนะครับอันนี้ เป็นมีดยุค2528นะครับเป็นมีดใบเลดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีสนิมปะทุจะไม่มีตะกันไฟขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า เป็นใบเลดในปี2528นะครับมีหลวงพ่อโอนนะครับ เนี่ยเราเทียบดูรู้ทันทีเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เล่นหา ได้ดูดีนะครับแล้วถ้าเกิดมีคนเอาเล่มนี้มาขายเป็นหลวงพ่อกันเนี่ย เราก็รู้ได้ทันทีว่าอ๋อไม่ใช่หลวงพ่อกันละเพราะมันเป็นใบเลด นะครับแล้วก็คอเนี่ยเป็นทองแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อ โอนนะครับเป็นมีดยุค2520 ขึ้นมานะครับ วิธีการเล่นหาแยกแยะระหว่างใบเหล็กขาวกับ ใบเลดนี่นะครับมันก็ดูตรงนี้แหละครับดูตรงนี้นะครับดูตรงตะกันไฟที่เกิด ดูตรงตะกันไฟดูตรงสนิมปะทุที่เกิดจาก ใบ เลดเองเลยนี่แหละครับ เราก็เลยมาเรียกแยกแยะว่าใบเหล็กขาวกับ ใบเลดนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่อันนี้ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าอันไหนใบเลดดูอย่างไร ใบเหล็กขาวดูอย่างไรนะครับ อันนี้เรามีมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้มาเปรียบเทียบให้เห็นหลายครั้งนะครับ <laughs> สำหรับครั้งนี้ก็เอามาให้ดูให้ได้ชี้ได้เห็นกันนะครับ นี่ว่ามีดหลวงพ่อกันนั้นเล่นง่ายนะครับจบง่ายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว ว่า เอาซื้อผิดราคาหลวงพ่อหรือว่าซื้อ ของเก๊นะครับเพราะว่าเอกลักษณ์การดูของหลวงพ่อกันนั้นเล่นง่ายนะครับต้อง เน้นย้ำตรงเหล็กขาวนะครับ แล้วก็ เรื่องสภาพความ ช้ำเนี่ยบางคนก็เรียกช้ำนะครับตัวผมเรียกคลาสสิกนะครับบางคนจะตินะครับบางคนก็จะติว่ามีดช้ำมีดชำรุดนะครับแต่เราต้องนึกถึงความเป็นจริงนะครับว่ามีดหลวงพ่อกันนั้นสร้างตั้งแต่ปี 2505 2500 โทษทีนะครับตั้งแต่ปี 2500 ถึงปัจจุถึง 2513 นะครับ13 ปีนะครับ ที่หลวงพ่อกันได้ท่านได้สร้างมีดนะครับมีดหลวงพ่อกันนั้นจึงมีไม่มากนะครับมีน้อยนะครับมีไม่มากมีน้อยนะครับ ดังนั้นการที่จะเสาะหาของแท้นั้นต้อง ดูให้ดีนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ปี 2500 มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ 67 68 ปีแล้วนะครับ มีดเนี่ย ชาวบ้านที่นำไปบูชาติดตัวก็ต้องมีความช้ำนะครับมีความคลาสสิกแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เราต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ว่าความคลาสสิกของมีดแต่ละเล่มนั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับทุกเล่มนะครับจะไม่เหมือนกันนี่นะนี่ขนาดวางอยู่6เล่มนี่นะครับ ยังไม่เหมือนกันสักเล่มเลยนะครับนี่ นะนี่ครับส่วนเล่มนี้ เล่มนี้ไหมครับเล่มนี้ก็จะช้ำแถว ปอกนี่นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับความแตกความเก่าอย่างเงี้ย แบบเนี้ยนะครับเพราะมันอยู่ที่ความการใช้นะครับส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเชื้อนะครับหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับมีดท่านก็จะตอกนะครับ ไว้ที่ใบมีดนะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ในการดูนะครับที่ไม่ต้องกลัวผิดหลวงพ่อเลยนะครับถ้าเกิดตอกนะตัวนี้ปุ๊บเป็นหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญทันทีนะครับหลวงพ่อเชื้อท่านก็เก่งนะครับไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยแต่ละเล่มนั้นเห็นไหมครับว่า ความคลาสสิกนั้นไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเล่มนี้ก็จะมีคอนนะครับเนี่ยมีคอนตรงปอกนิดนึงนะครับเรายังไม่ได้ใส่กาวหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับเจ้าของท่าน บอกว่า เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อความคลาสสิกและ เราจะได้มีข้อเปรียบเทียบให้ พี่ๆน้องๆได้เห็นด้วยว่าอ๋อว่ามีดหลวงพ่อกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะหลวม นะครับหลวมแถวนี้ นะครับแล้วก็จะเอากาวหยอดกันไว้เพื่อป้องกัน ให้เหนียวแน่นคงทนนั่นนะครับเห็นไหมนี่นะครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะช้ำอยู่แถวก็จะช้ำอยู่แถวนี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับเนี่ยนะครับเรียกว่าความคลาสสิกความเก่านี่แหละครับแต่ละเล่มนั้นจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเล่มไหนแล้ว สวยวิ่งขาวจั๊วะอย่างเงี้ยอันนั้นให้ระวังของเก๊นะครับให้ระวัง นี่นะครับ เห็นไหม เล่มนี้ขนาดเจ้าของว่าเก็บดีนะครับนี่ ความช้ำก็ยังมีนะและความหลวมตรงปอกนี่ก็ยังมีนิดนึงนี่นะครับนิดนึงแต่เราก็จะไม่ทำอะไรนะครับปล่อย เพราะว่าเจ้าของ พี่แกบอกให้อยู่อย่างนี้ดีกว่านะครับ <laughs> นะครับนี่ เห็นไหมครับอันนี้ก็ หลวงพ่อ จ้อยวัดพันลานนะครับเนาะสวยจริงๆนะครับเล่มนี้ถูกใจมากนะครับ แล้วคราวนี้มาดูเล่มที่เราได้มาใหม่นี่นะครับเล่มนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ถูกใจนะครับไม่ใช่ไม่ถูกใจถูกใจมากนะครับว่า ความคลาสสิกของแกเล่มนี้ งดงามนะครับงดงามน่าเก็บสะสมน่าบูชานะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดต้องการจะบูชานะครับ โทรทักถามได้นะครับ ว่าจะบูชากันที่เท่าไหร่นะครับเรื่องราคานั้นพูดคุยกันนะครับ นี่นะครับดูความเก่า นะครับ ความคลาสสิกนี้ลงตัวทุกอย่างนะครับ ความเก่าของงาแปะตังลายเงิน นะกล้องไม่ซูมแต่ละ <laughs> นะครับเห็นไหมนี่นะครับซูมละเราก็ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ ดู เห็นไหมดูความเก่าของงาเห็นไหมครับ นี่นะครับไม่ได้เสียหายอะไรมากเลยครับแค่หนูแทะนิดหน่อยเนี่ยนะครับแล้วก็แถมได้เป็นเอกลักษณ์ด้วยมีความคลาสสิก ของประจำตัวด้วยยิ่งดีนะครับยิ่งดีนะครับพูดเข้าข้างเจ้าของ <laughs> นะครับ นะครับก็ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ทักถามกันได้เอ้าลืมให้ดูฝักนะครับลืมให้ดูฝักนี่นะครับดูฝักเห็นไหมครับ เป็นฝักไม้นี่นะครับเป็นแปะตั้งนี่นะครับเป็นแปะตั้งลายเงินนี่นะครับเป็นลายเงินนะครับนี่ สำหรับเล่มนี้นะครับถ้าพี่น้องๆท่านใดสนใจจะบูชานะครับ ทักถามได้นะครับ แล้วก็โทรได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0896416265 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหเวลาเดินไวมากเลยนะครับ จะหมดเวลาซะละนะครับ วันนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับ ให้ได้ชมนะครับ6เล่มเลย6เล่ม แล้วก็มีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกัน ให้ชม6เล่ม แล้วก็เอาหลวงพ่อโอนมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างใบเหล็กขาวกับใบเลดนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อไปต่อยอดนะครับ ของผมนั้นเป็นการดูมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อกันนะครับ และในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมขั้นพื้นฐานนะครับ ขั้นพื้นฐานเน้นย้ำว่าขั้นพื้นฐานนะครับ พี่น้องๆก็เอาไปเก็บไปต่อยอดนะครับ ศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับเราจะได้เล่นหาที่ถูกทางนะครับ ให้ถูกที่ให้ถูกหลวงพ่อนะครับ ให้ถูกราคานะครับ แล้วก็การซื้อมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ ผมก็พูดเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับ ว่าอย่าติว่าช้ำอย่าติว่าชำรุดนะครับ เราต้องนึกถึงความเป็นจริงว่ามีดนั้นสร้างตั้งแต่ จะร่วม100 ปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมก็100 ปีแล้วนะครับ หลวงพ่อกันก็จะร่วม100 ปีแล้ว68 ปีเข้ามาแล้วนะครับ ความช้ำความชำรุดมันก็ต้องมีนะครับ เกิดจากการใช้จริงของชาวบ้านนะครับ เป็นความศรัทธานะครับ ที่ไม่ได้ใช่ว่า ถ้าคนถ้าบูชาศรัทธาอะไรแล้วต่างก็ต้องพกติดตัวตลอดนะครับ อันนี้มันเป็น ค่านิยมของคนไทยในเครื่องรางนะครับ ที่บูชาติดตัวนะครับ การคุณไสยการมนต์ดำการพูดผีปีศาจนะครับ และที่การหนึ่งอย่างใดที่นั่นก็คือคงกระพันชาตรีนี่นะครับ มันเป็นของคู่กายของคนชายของชายไทยนะครับ มาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับอย่าติว่าช้ำอย่าติว่าชำรุดนะครับ เราขอให้เน้นย้ำตรงที่ว่าแท้เดิมนี่แหละครับ สิ่งสำคัญแท้เดิมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านพี่ๆน้องๆที่ช่วยโอนมาเป็น เงินนะครับ ช่วยค่าสปอนเซอร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดจะช่วยเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็พร้อมเพย์นะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ 0896416265 นะครับ ผมยินดีน้อมรับทุกคำติชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆน้องๆ ก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมก็จะพยายามเสาะหาแสวงหามีดหมอหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันและในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมอีกหลายองค์นะครับที่ยังไม่ได้นะครับ ก็พยายามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้โอกาสหน้าพบเจอกันครับผมสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ